สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ เกษตรวันหยุดภานุ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่ สิรินภาไม่น้อยนะครับ หรือว่าพี่ออนนะครับ แฟนผู้ใหญ่บ้าน หมู่เก้านะครับตำบลเกาะแก้วอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ที่ส่งเมล็ดถั่วดาบ มาให้ภานุเกษตรวันหยุดปลูกที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่ออนนะครับ ถั่วดาบก็เป็นถั่วหายากนะครับถั่ว ถั่วแดงนะครับ วันนี้ภานุก็จะพามา ปลูกถั่วนะครับ หลังจากที่ได้เมล็ดพันธุ์มาแล้วนะครับ ภานุก็เพาะไว้นะครับ เพาะเมล็ดไว้ประมาณ สิบห้า วันนะครับ ก็จะได้ต้นกล้าประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็จะพามา ปลูกไว้ที่ ซอยศรีวิไลซอยสี่นะครับ ทำเป็นโดมแบบนี้นะครับ เราก็จะปลูกไว้เพื่อศึกษาเรียนรู้นะครับ จะปลูกไว้ที่ข้างแบบโดมนะครับ โดมหมามุ้ยอินเดียนะครับ ซึ่ง เม็ดหมามุ้ยภานุก็เอาลง ลงหลุมไว้แล้วนะครับ ก็เริ่มเกิดแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะเอาถั่วพร้านะครับ หรือว่าถั่วดาบ มาปลูก แจมไว้นะครับ เป็นโซนถั่วนะครับ เพื่อ การศึกษาเรียนรู้ แล้วก็ปลูกเพื่อขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ การทำโดมแบบง่ายๆนะครับ วันนี้ก็จะมาปลูกกันเลยนะครับครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ ภานุก็จะปลูก ขุดหลุมแล้วก็เอา น้ำใส่หลุมไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะครับ เราปลูกแบบ ง่ายๆก่อนนะครับ รอให้ ต้น ถั่วเรา ยืดขึ้นมาสักหน่อยนะครับ ค่อยใส่ปุ๋ยคอกนะครับ หลังจาก หลังจากที่ขุดหลุมแล้วนะครับ เอาน้ำ ใส่หลุมไว้แล้วเราก็จะมาปลูกกันเลยนะครับ รอติดตามดูตอนต่อไปนะครับ ว่าถั่วเรา จะโตหรือเปล่าแล้วก็จะได้ผลผลิตแค่ไหนนะครับ ครับเสร็จแล้วนะครับ หลังจาก สำหรับการปลูก ถั่วพร้านะครับ แบบโดมนะครับ ไร่ ศรีวิไลซอยสี่นะครับ แล้วก็รดน้ำนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ แล้วก็รอ ติดตามชมอีกทีหนึ่งนะครับว่า ถั่วพร้าเราจะได้ผลผลิตแค่ไหนนะครับ ก็อย่าลืม กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเช่นเคยนะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ